ด่านชอบกูเลยใช่ไหมด่านเนี้ย
เออ ใช่ใช่ด่านชอบมึงเลย
เน็กชอบแน่ ชอบจัดเลยกูเนี่ยกูบอกแล้วมันมีอยู่แค่สองด่าน
ใช้ได้นี่
มึงเชื่อกูยัง
กูเชื่อ
มึงเชื่อกูยังว่ามันมีแค่สองด่าน
เอาจริงกูเบื่อไอ้สองด่านนี้แล้วว่ามันก็เล่นง่ายแหละแต่กูเบื่อ
แต่ครั้งนี้เราได้เป็น defense ว่ะ
ไม่ด่านอื่นเขาไอ้นี่
อืม
ด่านอื่นเขาปรับปรุงอยู่เพื่อน
อืม มันกวนตีนไปนะกูอยากเล่นสนามเพาะบ้างเนี่ย
อืมก็ยังว่าอยู่เป็นหมอดีกว่า
กู sniper แล้วกันเฮียเอ้ย เกิดฝั่งนี้ดีกว่า sniper ได้วิ่งหาที่ยิงด้วย
ตูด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 
เปิดคิวก่อนเลยครับหนึ่ง เปิดคิวก่อนเลยครับสอง
ไม่ อุ๊ย
สามเฮียตอนนี้ค่อยได้เล่นหน่อย sniper
อุ๊ย
สี่ ไอ้เชี่ยตัวที่ห้ามัน
อุ้ยเข้าหัวได้ยังไง
ไอ้เชี่ยมันกวนตีนกูตัวที่ห้า
ไม่รู้ เข้าหัวได้ยังไงไอ้เหี้ยโคตรฟุกเลยสัตว์ อุ้ยมันมันเข้ามาแล้วเด้อ
เฮ้ยกูลากกูลากมาไม่ไป
เฮ้ยกูวางเกิดให้
มันเข้ามาแล้วเด้อ
ไปเกิดใกล้ๆ
มันมีเนียนเข้ามาแล้วเด้อไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
สแกนสแกน อยู่ไหนไม่รู้แหละกูสแกนไปแล้ว ฝั่งเรากล่องกระสุนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เล่นแต่ฝั่งนู้นไหนว่ากล่องกระสุน
อยู่ตรง อยู่อ่าตรงนี้ตรงที่กูปิง
โอเคกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ส่วน ส่วนตรงมึงไม่รู้อ่ะตรงมึงน่าจะอยู่ใน
โอ้ไกลที่
เอือกู
ใน
ผ่าน
ตายเลย
ในในป้อมในป้าในเหี้ยอะไรสักอย่าง
ไหนขอกล่องกระสุนหน่อยครับ
ทำไมกูตายทีกูเกิดนานอย่างไรวะ กำลังมันเลย
แม่งเอ้ยปืนใส่ไอ้เหี้ย
โอ้ยจากไหนนักหนาเนี่ยโอ้กูมองไม่เห็น
โอ้ย
สวยครับแก๊งหมอ ทุบสิเออ
โอ้ตรงนี้เต็มเลยไอ้เหี้ย ไปลุย
ปาระเบิดแล้วเอ้า
เอ้ยได้ยได้อยู่สวยสวยสวย อู้แหไม่สวยแล้วไอ้เหี้ยมัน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 เร็วกว่า
เฮ้ยเหี้ยปืนพกระยะนี้เอาวะ
มันเร็วกว่าฉะนั้นเออเปลี่ยนเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า นะปืนนี้
<chuckles>
ปืนนี้รอเวลที่หลังแล้วกันนะกูไปแหละ
เฮ้ยทางนู้นใช่
อือหือระเบิด ใช่ไหมเอาไม่ได้โดนระเบิดตาย เออ
ให้มาสโมกฝั่งเดียวกันเอง
มองอะไรไม่เห็นเว้ย
ตื่นครับตื่น
อืม เอานี่ไปเหี้ยระเบิด
ตื่นครับตื่นโอ้ย อุ้ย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 เออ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 
โอ้ สัตว์เอ้ยตรงหลังกล่อง
เออ ไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วนี่
เออ มันเริ่มมันเริ่ม
วางระเบิดให้
ข้างหลังหลัง
ดันแล้ว
หลังโกดังตรงกูเนี่ย มีสองตัว
ประเด็นคือเราไม่เห็นเพราะเพื่อนเราสโมกปิดเว้ยสโมกปิดฝั่งกันเองกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม
ผมเพิ่งได้หยิบตัวสแกนมายังไงล่ะ
เออมันตายแล้วเพื่อน
โอ้อะ
สแกนสแกนให้สแกนให้
มึงเห็นกูอ๋อใน smoke ใน smoke เลย มันฝังตัวเองอยู่ใน smoke
สแกนให้แล้วนะ อืม มันคิดว่ามันเป็นโอเมนไงเพื่อน
เฮีย
โอ๊ย
เฮ้ย
วางระเบิด
โอ้โฮเต็ม
ได้แล้วหนึ่งตัว
ๆ
เออ
ได้แล้วหนึ่ง
ไม่งเออ
ได้แล้วสองไอ้เหี้ย sniper โอ้โอ้โดนโดนโดนข้างข้างข้างเข้าน้องน้อง
ตรงไหนพี่ มาร์กหน่อย อ้อ
แถวเนี้ย ข้างเน็กเลยอะ แม่งห่างกันเพียงแค่ลูกกง
ไหล แม่งเอ้ย เอ็ม จี กู
อืมกูยิงลัดใครไปไม่รู้ ไอ เอสเอ็มจีกูแน่เลย
กูนี่แหละ เออ
ตัวตรงต้นไม้ใช่ไหม
ใช่สี่กูยิงไปสี่เม็ดนะขาดอีกเม็ดหนึ่ง
อ่าอ่าเพิ่มเลือดหน่อย
สแกนครับ
เข้ามาแล้ว ตายแล้ว
เข้าทางไหน
โอเค
ข้างหลังข้างหลัง
คือกูพยายามตัดกำลังข้างนอกให้อยู่อะ
โอ้ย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 
ให้มัน โอ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยเอาวันมีคนทุบเวลิกูดเลยเฮีย
เหี้ย นี่แน่
อุ๊ย ทางนี้มัน เริ่มดันเข้ามาเรื่อย ๆ แล้ว
เนี่ยมาเชิงหนากับพี่ ไอเด็กพวกนี้นี่
โอ้ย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 
อือฮึ
มันยิงจากไหนวะ
ต้องขอบคุณกล่องกระสุนตรงนี้เลยเนี่ย เออ
อืมเหี้ยกูพก sniper ทุกอย่างเป็น sniper ได้ ถ้าใจคุณแน่พอไอ้เชี่ย
แล้วมี Help me ครับ
อืมสไนกับกูเหรอน้องเออไอ้เหี้ยมันมีสองตัวเน็กทำอะไรมันสักอย่างเพื่อน
ไปแล้ว
กูพยายามอยู่เพื่อน
มันมีสองตัวโอ้ยเน็กที่หนึ่งเลยวะเหี้ยตึงจัด
ไอ้เน็กมันตึงจัดโอ้ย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 ขอโทษครับ
ไปได้ไงวะ
นี่อย่าไปล้อเลียนพี่เน็กก่อนนะ
เอออย่ามาล้อเลียนพี่เน็กนะ
ไอ้ sniper ตรงนี้ก็
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยเตะโอ้โห
ส่องทำเหี้ยอะไรนักหนา
ไม่ นั่งที่โลกทำไมเนี่ย
เฮ้ยอื้อหือ เข้ามาแล้วตรงนั้นอะ
อย่างนี้เลย หมดแล้ว
อืม ทางนั้นเป็นไงบ้างน้อง
โอ้ย
กำลังมาเลยครับพี่
สแกนสแกนสแกนแล้ว
สวยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังหลังกูหลังกูหลังกูโอ้
ไอ้เชี่ยฝั่งนู้นมันขยันอ้อมจังวะ
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ต้นไม้อีกแล้วไอ้ไบร์ทมุมเดิมเลย
เพราะมันเข้าไอ้นี่มันเข้าตรง
โอ้โห
หมออะ
นู้นไม่ได้มันเข้าตรงกูเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตรงรถแทรกเตอร์เนี่ย
ข้างหลังเนี่ยเต็มเลย
อืมไอ้เหี้ยตายแม่งขยันอ้อมเหลือเกิน ไอ้หมอเป็ด
โอ้ยนิดเดียวเองข้างๆทำไมมึงไม่ยิงไอ้เหี้ยเลย โอ้
ถึงกูจะไม่มีปืนกลแต่กูมีธนูสายฟ้านะเว้ยยิงแลกนัวกันในสโมกอะ
เออ โอ้
ระเบิดครับสไนเหรอน้องไอ้เหี้ยนี่นั่งส่องเหมือนกัน
อุ้ยกำแพงโอ้ไม่นะกำแพงระเบิด
เอาบลาน้อง
โอ้แย่ละ
อืม
นี่มันเข้ามาข้างในแล้วตายแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไปด้วยครับ
ไปก่อน เผื่อดีขึ้น
โอ้ย
หน้ากูเนี่ยไม่เอ้ย
ว้าว
เฮ้ย เอาไว้เน็ก
อะไร
เอ๊ะ
ไม่แบบสกอร์มึงมันโหดตึง
โหดตึง
ตึงเปี้ยตึงเปี้ย
ตึงปะยะ
ตึงกว่าพี่เน็กก็หนังยางแล้วครับพี่
มาแล้ว มาแล้วครับ
ดี
นี่ยังเอาเลยวันนี้
เฮ้ย
ทำไมกูได้แต่ assist ว่าไม่เอ้ย
วางเกิดให้วางเกิดให้ วางเกิดให้
เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
ตัวไหนมันใช้ ดี เอ็ม อาร์ เคาะใส่กูวะเดี๋ยวมึงเจอกู
ดีเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไอ้เหี้ยกระสุนวิ่งไม่ทันไม่เอ้ย
นี่ไงสัตว์
อย่าสวัสดีครับ
เจ็บจี๊ดอะ
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วมันมันชื่อว่าเน็กจังเนี่ยกูเจอแล้ว
กูเหรอ
ตัวนั้นแหละที่มันยิงกู
ไบต้นไม้เหมือนเดิมเลยไบ
ไอหมอเหี้ยดีอีกแล้ว เอ้ากูยิงอะไรเหี้ยตายเลยกูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
กูยังเบื่อแล้วเออกู
ข้างเข้า รถสิบล้อรถสิบล้อไอ้เหี้ยมันเล่นเป็นมุมเดียวหรือไงวะ
กูยังคิดอยู่
ก็เล่นอยู่อยู่แค่นั้นนั่นแหละไอ้เหี้ย
กูก็เห็นแม่งตลอดเลยนะไอ้สัตว์สามสี่รอบเนี่ย
หมอคนเดิมเลยอุ๊ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงรถยิงอ่ะจะตายแล้วเพื่อน สองตัวสองตัว
อยากได้กล่องกระสุน <chuckles>
โอเค assist กูขึ้น very good พี่เน็กวิ่งมาจัดการให้
ตื่นตื่นครับตื่นตื่นว่าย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 เหี้ย
ผมขอบคุณพี่มากเลยพี่
ขอเรื่องกล่องกระสุนหน่อย
เกือบตาย
ไม่
เหี้ยแม่งดันไปยิงกูไอ้สัตว์
เนี่ยคนตรงนี้กล่องกระสุนเต็มเลย
กูเบื่อกูเบื่อแค่ไอ้บอร์ดตรงต้นไม้วะ
อืม
โอ้ยปะไน
ขยันซะด้วยนะ
โอ้โอ้โอ้
บายบายแถบแถบทางเดิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับตึกเอือสองทางเลยเหี้ยกูหลบไปไหนไม่ได้ กูรำคาญไอ้เชี่ยนี่ว่ะ
ไอ้พ้นเข้าไป
เออไอ้สัตว์แม่ง timing กู
อืม กูรำคาญไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันดันมาเนี่ยแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวเอ้ยเกิดทันไหม recoil มึงอะ
อ่ะ
ไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยเกิดมาตายเลยแต่มันก็โดนไปแปดเก้าแล้วสองตัวสองตัว
คนหน้าพลมีคนหน้าพลมี หน้าอันตรงนู้นด้านขวาเออนั่นแหละ
สองตัวนะ
โอ้ยากยากยากแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
กูชักจะไม่ค่อยพอใจกับไอ้เหี้ยนี่ละ
โอ้ไม่ได้มุมนี้กลับไปมุมเดิมดีกว่า กลับไปเล่นในบ้านดีกว่าไม่ได้นะ
โอ้ยเฮียมันอยู่ตรงหน้าหน้ากูแล้วหน้ากูแล้วกูปิงแล้ว
ตั้งกูกำลังขึ้นไปใจเย็นเพื่อนเกิดโคตรไกลเลยเหี้ย
เอ้ยมันยึดมันยึดจุดรถไอ้นี่เราไปแล้ววะ
กูไม่ให้กูไม่ให้กูกำลังไปเพื่อน
ไปได้วะกูต้องไปด้วยวะ
กูได้แล้วไอ้สัตว์กลัวปืนกลมาละ
ไอสัตว์มองไม่เห็น
เคลียร์จ้าเคลียร์ไอ้ตรงที่เราโดนเมื่อกี้
โอเคโอเคดีมากเพื่อน นี่แหละที่เราต้องการ
อุ้ยอื้อหือ sniper
มาดิ
หน้ามิงเลย
มาดิไอ้ตัวเมื่อกี้
มึงอะไรแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยขยันเล่นปืนกลจังเลยไอ้สัตว์ ไอ้หมอตรงต้นไม้มาอีกแล้วเพื่อน
<laughs> มันเอาอีกแล้ว
อุ้ย
เออยิงมันหน่อยดิ
แม่งต้องลุมสี่กระบอก
โอ้ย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 
หัวจะปวด
โอ้ยตรงนู้นไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูขออนุญาตรี
และไอ้ตัวที่ดันมาเมื่อกี้ไม่มาเลยด้วยนะพอกูเปลี่ยนเป็นปืนกลเนี่ยแม่งดูความกวนส้นตีนของแม่งเด็ก
มันบอกว่ากู
มันเริ่มดันมาแล้วมันเริ่มดันมาหน้าประตูแล้ว
มันย้ายจุดดันแล้ววะ
ตรงไอ้นี่ตรงฝั่งอะไรฝั่งขวาก็มาแล้วฝั่งขวาเยอะเลย
กูยิงให้ละยิงยิงยิงอยู่ยิงอยู่ขวายิงอยู่
โอ้ยนึกว่าเพื่อน
กูยิงเสร็จกูต้องระแวงฝั่งนี้ด้วยเนี่ยสิ
นั่นแหละประเด็นน่ะ เราต้องระวังหลายฝั่ง
เฮียสองทางเลยวะเออ
ไม่เป็นไรยังมีที่เกิดอยู่ที่เกิดมันยังไม่ได้พัง
อุ๊ยโอ้โฮระเบิดเต็ม ๆ สาม ลูก
ไอ้มุมขวากูยิงให้ได้ฟรีแต่กูก็จะโดนมุมซ้ายมันฟรีเหมือนกัน
กูมุมซ้ายกูระวังให้มึงได้แต่มันไม่มิดไงมันเป็นเนินอ่ะกูมองไปได้เห็นขนาดนั้น
เออมันมองไม่เห็นอะ
โอ้โฮ Sniper คนเดิมเลย
อ้าวมึงมึงอยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้จัดไป
เออ
ไม่นะพี่ไบ
เฮ้ย ไบร์ทมึงทำไมมึงทำอย่างนั้นเพื่อน
ค์
กูยิงปืนน็อกดาวน์ใส่แล้วกูจะโดดไปชาร์จอะมันโดนไปสามตัวแต่ตัวที่สี่มันไม่โดนว่ะ
โอ้ลูกแฟลช
แสดงว่าอยากเล่นแบบนี้ได้จัดไปไอ้เหี้ยกูให้เลย
กูเบื่อว่ะไข่สโมกกูวะเนี่ย
กระสุนหมดครับ
นั่นแหละไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญเลย smoke เนี่ยเฮ้ยรถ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 มาเพื่อน
อุ้ยระยะนี้เข้าเข้าหัวสองตัวไอ้เหี้ย
โอ้ยมันโลโลโลมากโลมาก แม่งไม่ตายว่ะเพื่อน
เฮ้ยมีคนมีคนชุบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเมื่อกี้กูสั่ง airstrike ลงอยู่ไง
เออไม่กูสั่งเออนั่นแหละเออเออดีเออดีดีเออดีนั่นแหละเออ
อะไรกูสั่งอะไรวะ
ไม่ไหวแล้ว
อยู่ตรงนั้นก็ไปอยู่เออ
เออไอ้เหี้ย
ไป
อยู่ตรงนั้นก็ไปอยู่ตรงนั้นก็ไป
เอ้ยรถรถเนี่ยเอาเอาให้ได้ดิ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นเออนั่นแหละ
ได้แล้ว
เออ
นั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้วรถได้แล้วเพื่อน
โอ้โอ้สวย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 
อย่างนั้นแหละไอ เออมึงอยู่เออมึงยืนอยู่ตรงนั้นก็ไปยืนยืนนั่นแหละยืนยืนดีๆเออนั่นแหละนั่นแหละปั๊มแต้มให้กู
แม่งกูว่ากูกูหยิบตัวมาผิดประเภทว่ะ
ไอ้เหี้ยสั่ง สั่งอะดรีนาลีนรอบเดียวไอ้เหี้ยคะแนนกูขึ้นมาเท่าไอ้เน็กเลย
เออแม่งนำกูเลย
ไอ้เหี้ย
กู
ไม่ชอบไปเล่นกันตรงนั้นไอ้เหี้ยกูก็สั่งลงแม่งเลยเหี้ย
ไม่ได้วะกูเห็นคนไข้แล้วกูอยากอยากทุบ
อย่าเพิ่ง
ขอทำหน้าที่หมอก่อนไอ้ไบร์ทต้นไม้อีกแล้ว
อย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันเป็น
โอ้ smoke ตรง
ตาย
อะไรกับต้นไม้วะ
smoke ตรงนี้เนี่ย
เหี้ย
คราวนี้มีตัวไม่ใช่หมอแล้ววะเป็นตัวผู้หญิง sniper วะ
โอ้โหเออ
โอเค
รอบนี้รอบนี้มันอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่งได้ assist เฉยยิงไม่โดนเลย
เออ ไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยสัส
ไอ้ไบร์ทมันแอบมาตรงหลังคาเราแล้ว
มีตัวขับรถมาตายไปแล้ว
เออโอเค
แต่ขับมาชนกูไอ้เหี้ยเนินไอ้น้อง
มึงก็ใจ
ข้างหลังข้างหลังเข้าแล้วนะ
อ่าฮะ
ฮะแป๊บ
เนี่ยฝั่งฝั่งกูเนี่ย
ต้นไม้ต้นไม้
เด็กต้นไม้เพื่อน
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
มันมันมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอาหน่อย
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
โอเคตาย
โอ้ระเบิด
ขอสุ่มหน่อยเดี๋ยวพี่พูด
เยโ
โด
โอ้เกือบแล้ว
ด
โอ้เกือบแตก
เหนื่อยวะ
เมื่อกี้ล่อแหลมเกินไปหน่อย top score ก็คือพี่เน็กแน่
เสียใจไม่ใช่พี่วะน่าจะเวยไหม
ๆอ้าว
โอ้ตีเราไม่ได้ top ว่ะเซ็งว่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
ตี้ตี้เราที่สองไอ้
นี่เราที่สองปะ
โอ
ตีเราน่าจะที่ส้อง
เนี่ย เฮ้ยบ้าล่ะ
อาจจะมีไอ้นี่ว่ะไอ้พลมาดึงหน่วยกิตเรา
เย่
นี่ไงจริงด้วยไอ้พลดึงหน่วยกิตเรา
อืม
ที่สองไม่เป็นไรพลพลทำดีที่สุดแล้ว
ที่สอง เออมันมันมาดึงหน่วยกิตเราอะดิ
โอ้ช่วยห้าสิบเลย
ตอนตอนแรกกูก็อยู่กลางๆแม่งเล่นอยู่กระจุกเดียวไอ้เหี้ยลง artillery แม่งเลย
ไอ้เหี้ยตีเราไม่ได้
ไอ้เหี้ยแต้มไม่ขึ้นรัวๆสองพันสามพันนี่เลย
ตรงสองสามสี่มันเป็นของเราหมดเลยนะเว้ยแต่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ สองสามสี่เราไม่ได้ที่หนึ่งมันแสดงว่าทีมนู้นจะเป็นหนึ่งห้าหกเจ็ดปะ
เออใช่
ทีมนู้นสกอร์ดีกว่า
<laughs>
ไม่เกิด
ก็ถ้าภาพรวมก็ใช่แหละมันหมื่นมันหมื่นอัพทุกคนไง
เรามีคนดึงหน่วยกิตเราด้วยแหละ
ลืมผมเองเลยเออ
พลโอ
เฮ้ย้
ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรคนตานี้พี่ได้ไอ้นี่ score per minute ตั้งพันหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย unlock skin เอ ดับเบิลยู เลยว่ะ
ทำไมกูไม่เห็นเป็น skin อะไรกับเขาบ้างวะ
เชี่ยไอ้นี่มันเอสวอฟในไอ้นี่ด้วยว่ะเคาน์เตอร์ด้วยว่ะ
เฮ้ยกูได้สุ่มไอ้นี่แล้วนี่วะ ใช่ไหมกูขอไปกดสุ่มกันอ้าวสุ่มยังไงวะ
อะไร
เฮ้ยได้ skin ไอ้นี่ได้ skin revolver ละ
อืม
เอาเว้ยไปเอาไอ้นี่ยังไงวะ แมนแมนเดลิกอะ
อะไรอ่ะ
แมนเดลิก
ฮะ
ไอ้สีทองทองอะ
ได้อะไรอ่ะ ได้สีฟ้าหรือสีทองอ่ะได้สีเงินอ่ะ
สีทอง สีทอง
ได้สีทองก็ไปเปิดดิ
ตรงไหนวะอ๋อน้ำเข้าไปเปิดเองเหรอ
ไอ้คอลเลกชันไง
open ได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
ใช้กุญแจกุญแจมันก็มีอยู่แล้วมั้ง
มันมี มันมีกุญแจมันให้มาเยอะกว่ากล่องอีกกุญแจ
เอาเดี๋ยวขอลองเปิดสักหน่อยดิ
แจมันให้อาทิตย์ละ พัน
สามสามสี่ดอกเลยบ้างไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อาทิตย์ละพันอาทิตย์ละสามอาทิตย์ละสองดอก
มันเปิดยังไงไว้นะ
กูมีดองไปเยอะมากเลย
ก็ลากลงไง
อ๋อต้องลากลงอืม
ลากลงไงเพื่อน
Basic data has been stored.
ได้อะไรอ่ะเออ เอส เค เอส อีกแล้ววะ
เอาว่ะ เอส เค เอส ว่ะ
แม่งเศร้าเลยกู
อีก